ดูเหมือนว่าข่าวการเลิกราของนักแสดงหนุ่มนายณภัทรและนักแสดงสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ยังคงเป็นประเด็นที่เหล่าแฟนๆก็ยังคงพูดถึงกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าใบเฟิร์นและนายต่างคนก็ต่าง move on ไปทำหน้าที่ทำงานของตัวเองแล้ว แต่ก็ยังมีชาวเน็ตคอยให้กำลังใจใน ไอ จี ของนายและใบเฟิร์นถึงการเลิกรากันอยู่ตลอด แต่ก็มิวายมีคนหาว่านายณภัทรทำตัวไม่แมนไม่สมกับเป็นลูกผู้ชาย โดยล่าสุดวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา นายณภัทรก็ได้โพสต์โปรโมทภาพยนตร์มานะแมนที่เขาแสดงโดยแคปชั่นเอาไว้ว่า ขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลก บวงสรวง แฮชแท็ก มานะแมน ก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งที่สะดุดตาแอดมินมากเพราะเขียนยาวมาก แต่เนื้อหาที่เขียนมาก็เพื่อว่านายณภัทรชัดๆค่ะ เขาเขียนแบบนี้ค่ะ คุณไม่ใช่ผู้ชายที่แท้จริงเหมือนผู้ชายคนอื่นๆ คุณควรดูตัวอย่างเหมือนรุ่นพี่ของคุณ ณเดชน์ ความรักของพวกเขาได้พบอุปสรรค แต่เขาก็สามารถเอาชนะมันได้ ไม่ใช่คุณ ไม่ได้หมายความว่าปล่อยแฟนง่ายๆ แล้วจะมองหาผู้หญิงคนใหม่ทันทีใช่ไหม อันนี้แอดมินก็มองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะ ที่คอมเมนต์แบบนี้ เพราะถึงแม้ว่านายและใบเฟิร์นจะเลิกรากันทั้งๆที่มีความสุข แต่ก็เป็นการตัดสินใจที่ทั้งคู่เลือกแล้ว และที่สำคัญการเลิกราครั้งนี้จากข่าววงในบอกเองเลยว่าใบเฟิร์นเป็นคนขอเลิกนายก่อน และนายณภัทรก็เลือกออกมาประกาศข่าวลือการเลิกราว่าเป็นจริง ก่อนใบเฟิร์นแค่นั้นเองค่ะ ทางที่ดีที่สุดควรให้กำลังใจกันค่ะ เพราะคนที่น่าสงสารและเสียใจที่สุด ก็คือตัวนายณภัทรและใบเฟิร์นค่ะ นายณภัทรก็เหมือนคนกลาง น้ำท่วมปาก ทำอะไรไม่ได้ ใบเฟิร์นก็เริ่มอึดอัดไม่มีความสุขแล้ว การยุติความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วค่ะ และถ้านายและใบเฟิร์นเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ สักวันก็อาจจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งค่ะ ในสภาวะสถานการณ์ที่เป็นใจกว่านี้ แต่ถ้าสถานการณ์ยังเหมือนเดิม การกลับมาคบกันก็รอวันเลิกกันอยู่ดีค่ะ